แอบมองเขาและเธอมีรักให้กันต่างกับฉันที่ไม่มีใครข้างกายดูเหมาะสมชื่นชม
นี่มันยาพรสแตนนี่
เธอยิ้มพราย
แล้วใครสั่งมา
ตาซึ้งกัน
ช่างเหอะ
ฉันแค่พอ
กำลังปวดท้องพอดีเลย
เจ็บช้ำใจเก็บเอาไว้ในใจบอกใครไม่ได้
โอ๊ย
ที่รัก ทำไมไม่โทรเรียกเขามารับล่ะจะกลับบ้านเองทำไม
อ๋อเตงบอกว่าเตงจะอยู่รอเขาที่บ้านไม่ใช่หรอ ปล่อยแล้ว ตอนนี้ มาทำไมเนี่ย
มาส่งพี่กลับบ้านไง
มาส่ง ใครใช้ให้ไปส่ง ฉันกลับบ้านคนเดียวได้ โอเคถึงบ้านแล้ว กลับไปได้แล้วป่ะ
จะรีบไล่ทำไมเนี่ยยายโง่ขนาดโดนคนสะกดรอยตามพี่ยังไม่รู้ตัวอีก
นายนั่นแหละที่โง่ไอเด็กบ้า ฉันอยู่คนเดียวของฉันได้เหอะ
ปากแข็งไม่เคยเปลี่ยนเลยนะพี่สาว วางรองเท้าผู้ชายไว้หน้าบ้าน รหัสไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ
ก็มันขี้เกียจอ่ะ อ้าวโต๊ะหลิวเราจะเข้าบ้านไปทำไมอ่ะ
ต่อไปอยู่บ้านคนเดียวอย่าลืมปิดม่านด้วยนะ
ทำอะไร
เป็นผู้หญิงอยู่บ้านคนเดียวมาอันตราย วางของพวกนั้นไว้หลอกคนอะ ส่วนรองเท้าผมเอาวางไว้หน้าบ้านนะอย่าเอาออกนะเวลาคนเดินผ่านไปผ่านมาเขาจะได้รู้ว่ามีผู้ชายอยู่ด้วย แล้วก็เลิกบล็อกเบอร์ผมได้แล้วตั้งเบอร์ผมไว้ว่าคนโปรด เวลาเกิดอะไรขึ้นจะได้ติดต่อได้ง่าย
ยังขี้บ่นเหมือนเดิมเลยเนาะ อ้าว แล้ว ทำไมไม่กลับอีกอะ
ก็เดี๋ยววันนี้ผมนอนนี่แล้วกัน โซฟานี้ก็ได้ ชุดนอนผมอยู่ใช่ไหม
แอบมองเขาและเธอได้รักให้กันต่างกับฉันที่ไม่มีใครข้างกายดูเหมาะสมชื่นชมเมื่อเธอยิ้มพรายและสบตาซึ่งกันส่วนฉันก็คงให้เจ็บช้ำใจเก็บเอาไว้ในใจบอกใครไม่ได้เป็นความลับเรื่องเดียวที่อยู่ข้างในคือความรักของใจเป็นความในที่ไม่อาจเผยได้ก็อยากเป็นคนที่เธอ
เฮ้ย ไอติมใครอะ
นี่พี่จำไม่ได้หรอว่าวันนี้วันอะไรอ่ะยังจะกินของเย็นอีก
เอาอีกแล้วเหรอต้นหลิว นี่แอร์จะทำอะไรจะกินอะไรนี่ต้นหลิวต้องห้ามไปซะทุกอย่างเลยใช่ปะนี่แฟนนะเว้ยไม่ใช่ลูก ถ้าจะห้ามไปซะทุกอย่างแบบนี้แอร์อึดอัดไม่ไหวแล้วว่ะ แทนก็เลิกกันไปเถอะ เฮ้ย อุ๊ย เอ้าต้นหลิว
ดึกมากแล้วไปนอนได้แล้ว
กำลังดูสนุกเลยเนี่ย
ไปนอนงั้นเอาแค่นี้ก่อนก็ได้ครับพี่
เอาแอร์อยากกินผัดพริกแกงไก่อ่ะ
กินจืดๆหน่อยดีแล้วกินรสจัดมากไปไม่ค่อยดีนะ
ไม่น่ามีแฟนเด็กเลยงี่เง่าใช่ไหม
ใครกันแน่ที่งี่เง่า
เป็นห่วงกันชัดๆยังจะมาปากแข็งอีกรู้เปล่าที่แอร์บอกเลิกอะแอร์ก็แค่พูดประชดตอนที่แอร์โมโหก็แค่นั้นเอง
อยากจะบอกเขาอยากจะบอกเขาแต่ทำได้แค่เก็บไว้ข้างในเธอสองคนรักกันดีใจฉันทำยังไงไม่ใช่ฉันที่มีสิทธิ์อยู่ข้างกาย
ก่อนหน้านี้ผมผิดเองแหละ
อยากจะ
ที่ละเลยกับความรู้สึกพี่
รักเธอมากเท่าไรสุดท้ายได้แค่ทำใจเป็นแค่คนมองไกลๆ
ต้นหลิวทำอะไรอ่ะ
ก็พี่บอกว่าอยากกินพริกแกงไก่ไม่ใช่เหรอนี่เสร็จพอดีเลยลองชิมดู
อุ้ย
นี่ร้อนนะ
ไหน อืม อร่อย อืม ขอบคุณนะ
แต่นานๆกินทีนะ
อืม มีแฟนเด็กนี่มันช่างรู้ใจจังเลยเนาะ โอ้ย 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 ดีนะเมื่อคืนไม่นอนดูซีรีส์ เลยมาไม่สาย อีกนาทีเดียวเอง เออเกือบลืมเลย วันนี้มีนัดคุยงานกับลูกค้าด้วยนี่หว่า โชคดีนะเนี่ยที่ได้ต้นหลิวช่วยปลุก งานสายแน่ ดีนะที่ไม่กินไอติมไปเมื่อกี้ ลืมไปเลยว่าเมนมาอยู่
ผู้หญิงเป็นประจำเดือนต้องกินน้ำอุ่น ต่อไปนี้ให้ผมได้ปกป้องและดูแลพี่ต่อนะ
เรา ทำไมมาง้อช้าจังอะ
โอเคครับผมผิดไปแล้ว อ๋อ
เป็นเป็นไร
โซฟามันแข็งอะ ขอเข้าไปนอนกับพี่ข้างในได้ปะ
ไม่ เพราะว่าต้นเหลียวจะต้องโดนลงโทษด้วยการนอนโซฟาตรงเนี้ย หนึ่งเดือนเต็มๆ
โอ้ทำไมพี่สาวใจร้ายกับผมจังอะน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 อนด้วยนอนด้วยนะนะนะ นอนตรงนี้ก็ได้
เฮ้ย